สวัสดีครับ ผมโจมการัมพัฒน์จาก โค้ดโมบาย นะครับ โอเคนะครับ ในคลิปนี้เราก็จะมาอธิบายในเรื่องของตัว for loop หรือว่าตัว loop ต่างๆนะครับผม โดยภาษา Dart นะครับ เราก็จะมี loop อยู่ประมาณ สองถึงสาม ประเภทนะครับ ที่เราจะใช้บ่อยๆนะครับผมก็คือ for ธรรมดานะครับ ที่เราเคยเห็นในภาษาต่างๆนะครับ โดย for แรกนะครับ ก็คือ for ปกตินะครับ แล้วเราก็จะใส่เป็นตัว start เริ่มต้นนะครับ ว่าเราจะ assign มันเท่าไหร่นะครับ เช่นสมมุติว่าผมกำหนดให้ int i เท่ากับศูนย์นะครับ ก็เราจะ initiate i เท่ากับศูนย์และ i น้อยกว่า ห้า นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็น condition ในการเช็คนะครับว่าตัวเนี้ยมันตรงตามเงื่อนไขหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดตรงก็จะเข้าเข้า statement ตรงนี้นะครับ ก็คือ statement นี้ก็คือเราจะเขียนอะไรเพิ่มเติมก็ได้นะครับ ซึ่งก็จะอยู่ในเงื่อนไขตรงนี้นะครับ และ i บวกบวกก็คือหลังจากจบการทำงานของ loop บรรทัดสุดท้ายนะครับ ก็คือบรรทัดที่ ยี่สิบห้า นะครับ เขาก็จะบวกเพิ่มค่าของ i นะครับ อ่า ซึ่งอันนี้ก็คือ for for loop อันแรกนะครับผม เรามาดูผลลัพธ์กันนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตพิมพ์เป็นการแบ่งแล้วกันครับว่าตรงนี้นะครับ โอเค ทุกคนก็จะสังเกตเห็นว่าเราจะเริ่มค่า i เท่ากับศูนย์นะครับ มันก็จะพิมพ์ i ตรงนี้เลยนะครับผม แล้วก็ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ เพราะว่า i น้อยกว่า ห้า นะครับ นั่นหมายความว่าเมื่อมันเท่ากับ ห้า มันก็จะ มันจะเป็น false ครับผม หรือเงื่อนไขมันเป็น false เนาะ มันเลยไม่พิมพ์ i เท่ากับ ห้า ออกมานะครับ ต่อไปนะครับก็คือ loop while นะครับ loop while นี่จะคล้ายๆกับ loop for นะฮะ แต่ว่าความแตกต่างก็คือตัวข้างใน bracket ข้างในตัววงเล็บนะครับผม เราจะใส่เฉพาะเงื่อนไขที่ใช้เช็คว่าเป็น true หรือ false เท่านั้นนะครับ โดยปกติแล้วเรามักจะนิยมเขียนเงื่อนไขตัวเนี้ยเป็น true นะครับผม หมายความว่าถ้าเกิดเงื่อนไขเป็น true มันก็จะเข้าตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดไม่ไม่เข้า นั่นหมายความว่ามันเป็น false นะครับ อ่า โดยคนก็จะสังเกตว่าเราจะกำหนด อ่า initiate นอก นอก loop นะครับ และเราจะประกาศตัว ไม่ใช่ประกาศครับ เราจะ ให้ค่าตัว i เนี่ยบวกบวกหลังจากจบการทำงานของ loop ซึ่งมันก็ตรงตามที่ผมได้อธิบายใน loop for นะครับว่าถ้าเกิดมันจบการทำงานก็จะให้มันบวกบวกซึ่งอันนี้มันจะเป็น loop แรกๆที่เขาพัฒนาขึ้นมานะครับผมส่วน loop for เนี่ยเขาก็เข้ามาแก้ไขเพื่อลดการทำงานที่มันหลายขั้นตอน จริงๆก็มันทำงานถ้าเกิดเรามองจริงมันก็ทำงานคล้ายๆขั้นตอนเดียวกันนะครับ แต่ว่าแค่ลด loop ให้มันเขียนสั้นลงนะครับผม ต่อไป loop do while นะครับ loop นี้เราจะไม่ค่อยเห็นกันมากนักนะครับ เนื่องจากว่า loop do while เนี่ยมันจะค่อนข้างคล้ายกับ loop while เลยนะครับ แต่ว่า loop do while คือเราจะทำก่อนถึงเช็คเงื่อนไขนะครับอ่านั่นหมายความว่า loop ตัวเนี้ยจะเช็คก่อนทำงาน และอันนี้ทำงานก่อนเช็คนะครับผม โอเคนะครับ แล้วขั้นตอนต่อไปนะครับ ตัวต่อไปก็คือ break แล้วก็ continue นะครับ break continue เนี่ย เราจะใช้ในกรณีที่เราจะเช็คเงื่อนไขก่อนที่ loop จะจบการทำงานนะครับ หรือเราต้องการที่จะใช้เช็คว่าเงื่อนไขตรงตามตรงนี้ไหม เช่นเราจะใช้เช็คว่า i ตัวนี้เท่ากับ สาม เมื่อไหร่ เราก็จะให้ break break ก็คือมันจะไม่ทำงาน ไม่ทำงานหลังจากนั้นเลยครับ ก็คือจบการทำงานที่ที่เราจะ break เลยนะฮะ มาดูตัวอย่างกันครับ ผมขออนุญาตปริ้นตรงนี้ก่อนนะครับ โอเคนะครับ ทุกคนก็จะเห็นว่าหลังจากตัว i นะครับ เท่ากับ สาม เมื่อไหร่ตัว loop ก็จะปิดการทำงานทันทีนะครับ โอเคครับ break ก็มีประมาณนี้นะครับ ตัวต่อไปนะครับก็คือ continue นะครับ continue เนี่ยจะคล้ายๆ break เลยครับ แต่ว่าเขาจะ skip นะครับ เขาจะไม่ออกจาก loop นั่นหมายความว่าถ้าสมมติ i เท่ากับ สาม เนี่ย เราก็จะ skip ตัว i นะครับ มาดูตัวอย่างกันครับ ทุกคนก็จะเห็นว่ามันก็เริ่มต้นที่ศูนย์เหมือนเดิมนะครับ ที่เราประกาศ initiate นะครับ และเมื่อถึง สาม เมื่อไหร่มันก็จะ skip นะครับ และทำงานตัวต่อไปเลยนะครับ ซึ่งแตกต่างจาก break ตรงนี้นะครับผม โอเคครับ เป็นอย่างไรบ้างครับผมในเรื่องของ loop นะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ